เสกสรรฝากกับคาวซิสแล้วโอ้โหไปตามนัดเลยครับโอ้แต่ด้านในมีแค่บิโซลี่คนเดียวเสกสรรหักมาบิโซลี่จริงโอ้โห 4-0 ครับวันนี้เบิ้ล2ครับ อู้หาพื้นที่หาตำแหน่งดีมากครับวิ่งมา tap in ทางเสาแรกครับ อู้4-0 ไปแล้วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
โอ้โหที่ต้องชมจังหวะต่อบอลกันนะครับของเสกสรรลาตีนะครับทางด้าน ดูจังหวะจ่ายของโกรันกอสิตก่อนนะครับเนี่ยจ่ายมาแล้วสปีดวิ่งมาเอาบอลครับเสกสรรลาตีแล้วหักมาครับมาจุดนัดพบครับที่บิโซลี่ครับแปะตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับ3-0ครับนาทีที่8ขอครับ4-0แล้วครับนาทีที่89ครับยิงด้วยเท้าซ้ายครับจังหวะนี้
วันนี้นี่โดดเด่นเลยครับยิง2จ่าย1นะครับบิโซลี่
พอมีเวลาให้ลุ้นเนติกอยู่นะครับ